สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะ ป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นตอนที่ 34 มาแล้วค่ะ ขณะที่ลีเวยนางเอกของพวกเรากำลังทบทวนตำราอาหารที่เซียวหยางสอนอยู่ในครัวสู่เซินก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา บอกว่าองค์ชายแย่แล้ว นางก็จึงรีบวิ่งตามเขาไปทันที เขาก็พานางมาที่ริมสระน้ำ เห็นองค์ชายพาดตัวอยู่กับหิน ก็จึงรีบเข้าไปประคอง แต่องค์ชายหกกลับบอกนางว่าให้ดูในสระดีๆว่ามันสวยไหม พอนางเงยหน้ามองไปในสระก็เห็นโคมไฟลอยน้ำมากมาย จึงได้รู้ว่าถูกหลอกแล้ว พอจะหันไปเอาเรื่องซูเซิน เขาก็วิ่งไปไกลแล้วเห็นแต่หลังไวๆ องค์ชายหกบอกนางว่าเรื่องตอนกลางวันเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นสักหน่อย นางจึงพูดแทนเขาว่าเพราะเขาหึงใช่ไหม ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมรับ แต่แล้วก็ต้องยอมพูดออกมาว่าเขาหึงจริงๆด้วย นางจึงบอกความจริงไปว่าอาหารในวันนี้และวันที่เซียวหยางเข้ามาทำที่จวนนั้น ล้วนเป็นฝีมือของนางทั้งสิ้น พอเห็นว่าเขาไม่ยอมทานนางก็เลยรู้สึกน้อยใจ นางฝากตัวเป็นศิษย์เซียวหยาง ก็เพราะอยากจะทำอาหารบำรุงสุขภาพให้กับเขา แล้วยังดุเขาอีกว่าต่อไป หากมีอะไรก็ให้พูดออกมาจะดีกว่า องค์ชายหกก็เอ่ยเสียงอ่อยว่าเขาคิดว่าเซียวหยางเป็นคนบ้านเดียวกันกับนาง แถมยังทำอาหารเก่งอีกด้วย จึงกลัวว่านางอยากจะพาเขากลับไปที่บ้านหลี่เว่ยโน้มศีรษะซบลงบนไหล่ของเขา แล้วก็บอกว่านางนั้นอยากกลับบ้านกับเขาคนเดียวเท่านั้น แล้วก็บอกว่าเซียวหยางเป็นสหายสนิทขององค์ชายเก้า พวกเราเป็นพี่สะใภ้กันก็ย่อมดูแลเอาใจใส่เป็นธรรมดา พอนางพูดจบก็ทำให้องค์ชายหกยิ้มออกมา ที่นางไม่บอกตั้งแต่แรกเพราะไม่คิดว่าองค์ชายหกที่ฉลาดห้าวหาญจะหึงกับเขาด้วยว่าแล้วก็คว้าหน้าเขาเข้ามาจูบ แล้วบอกว่าข้าชอบท่านว้ายแค่ท่านเท่านั้น องค์ชายหกนิ่งไปสักพักจนนางต้องถามว่าถ้าไม่ดื่มสุราก็ไปไม่เป็นงั้นหรือ เขาก็ตอบว่าใครว่าเขาไปไม่เป็นกันล่ะ จากนั้นก็ก้มลงจูบนางอย่างดูดดื่ม เขาผละออกจากนางแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาอยากแต่งตั้งนางเป็นชายา เสด็จพ่อก็อนุญาตแล้วมีเพียงแต่นางเท่านั้นที่จะรับปากว่าเต็มใจหรือไม่ พอนางพยักหน้ารับทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่มอีกรอบวันต่อมาเมื่อองค์ชายสามและองค์ชายสี่เข้าเฝ้าท่านประมุของค์ชายสี่ก็รีบนำเสนอผลงานขององค์ชายสามให้ท่านประมุขชื่นชม องค์ชายสามก็ไม่ลืมกราบทูลว่าองค์ชายสี่เองก็ช่วยประสานงานจนทำให้งานสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ขุนนางทั้งหลายก็กล่าวชมองค์ชายทั้งสองต่อหน้าพระพักตร์แล้วยังบอกว่าทั้งสองทำโดยไม่ได้ยืมมือจากหน่วยงานอื่นจึงถือเป็นความสามารถของทั้งคู่องค์ชายสี่หันไปสบตาขุนนางท่านหนึ่งเหมือนจะรู้กัน ทางด้านขององค์ชายหกวันนี้เขาก็มาเล่นหมากกับอาจารย์ใต้ตี้อาจารย์ใต้ก็เตือนเขาเรื่องที่องค์ชายสี่ใช้เงินซื้อใจคนมากมายองค์ชายหกก็วิเคราะห์ได้ว่าก่อนหน้าเขาอยู่กับพี่รองจึงไม่ได้แสดงความสามารถออกมาบัดนี้จึงได้เฉิดฉายความสามารถออกมาแล้วมีหนำซ้ำคนที่เคยผิดใจกับพี่รองเขาก็ยิ่งเอามาเป็นพวกได้อย่างง่ายดายอีกด้วยอาจารย์เตือนเขาว่าด้วยนิสัยของเขาที่ไม่ชอบประจบประแจงแต่การทำงานในราชสำนักการประจบมักจะได้รับความนิยมมากกว่าความซื่อสัตย์และจริงใจจึงอาจสูญเสียการเป็นฝ่ายรุกก็ได้แต่องค์ชายหกก็แสดงฝีมือการเดินหมากให้เห็นแล้วแล้วก็เอ่ยว่าเขาไม่ได้เคร่งในกฎเกณฑ์เพียงแต่เลือกเส้นทางไว้แล้วเมื่อสถานการณ์ถูกกำหนดไว้แล้วที่ควรชนะก็ย่อมต้องชนะพออาจารย์ใต้ตีมองดูกระดานหมากก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าแพ้เขาเสียแล้วจึงรู้ได้ว่าองค์ชายหกเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่ององค์ชายสี่เขาคงมีแผนการอยู่ในหัวอยู่แล้ว ทางด้านองค์ชายห้าตอนนี้เขาก็มาถึงจุดที่ต้องแยกจากกันกับซ่างกวนจริงๆแล้วแม้จะไม่อยากจากไปแต่ก็จำเป็นต้องตัดใจลาแต่เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นเขาบังเอิญพลัดตกเขาซ่างกวนที่จะเข้าไปช่วยก็กลิ้งตกเขาลงไปด้วยเมื่อทั้งสองฟื้นขึ้นองค์ชายห้าก็รีบสำรวจดูบาดแผลของซ่างกวนทันทีกลัวว่านางจะได้รับบาดเจ็บโดยไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเองก็มีแผลที่ศีรษะซ่างกวนเห็นว่าเขาทำเพื่อนางจริงๆไม่ห่วงตัวเองเลยแม้แต่น้อยจึงได้ยอมรับและบอกไปว่าตอนกลิ้งลงเขานางกลัวมากกลัวว่าเขาจะตายหรือได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนั้นนางเองก็ไม่รู้ว่าจะทำเช่นไรดีข้าออกมาท่องโลกก็อาจมีจุดอ่อนเหมือนกันส่วนท่านก็ทำอะไรไม่เป็นหากอยู่ให้ห่างจากข้าแล้วจะใช้ชีวิตได้เช่นไรท่านตามข้าเหมือนเดิมจะดีกว่าเมื่อองค์ชายห้าได้ยินนางพูดเช่นนี้ก็ยิ้มออกมาแล้วก็คว้านางมากอดด้วยความดีใจที่นางยอมรับเขาอีกครั้งแล้วแต่ระหว่างที่กอดกันนั้นนางรู้สึกเหมือนมีอะไรมาทิ่มตรงหน้าอกองค์ชายห้ารีบดึงเอาห่อลูกกวาดที่นางเคยให้เขาไว้ออกมาแล้วก็หยิบมาป้อนนางหนึ่งชิ้นหยิบใส่ปากตัวเองหนึ่งชิ้นก่อนจะยิ้มให้กันและกันจากนั้นก็กอดกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง ในท้องพระโรงของชินฉวนวันนี้ท่านประมุขเอ่ยชมองค์ชาย3และองค์ชาย4ที่คิดเรื่องการลดภาษีเกษตรกรของ9ดินแดนเอาไว้แล้วองค์ชาย4รีบทูลว่าเขาได้ติดต่อกับกรมเกษตรทั้ง9ดินแดนเอาไว้แล้วและมีหนังสือตอบกลับมาหมดแล้วประมุขก็ชื่นชมในความสามารถแต่สงสัยว่าการติดต่อกับ9ดินแดนเหตุใดจึงเป็นฝ่ายทะเบียนราษฎร์ที่กระทำองค์ชาย6จึงกราบทูลว่าเดิมทีต้องเป็นหน้าที่ของกรมพลเรือน9ดินแดนของเขาแต่องค์ชาย4คิดรอบคอบก่อนจึงไม่จำเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่ในกรมของเขาต้องวิ่งเต้นเรื่องนี้เอง องค์ชายสี่รีบพูดตัดหน้าอีกครั้งถึงแนวคิดในการลดภาษีที่แม้จะเสียผลประโยชน์เล็กน้อยแต่กลับช่วยพัฒนาการค้าภายในได้มากจึงเรียกเก็บภาษีในส่วนนี้มาชดเชยได้องค์ชายหกเห็นว่าความคิดทั้งหมดนี้เป็นความคิดของเขาเอง เมื่อถูกตัดหน้าก็เลยต้องชิงพูดให้เหนือชั้นกว่า โดยเสนอแย้งเรื่องการเก็บภาษีการค้ากับผู้ประกอบการ ว่าตอนนี้ผู้ประกอบการรายใหม่เกิดขึ้นมากมาย หากใช้ข้อกำหนดเดียวกัน คนพวกนี้อาจอยู่ไม่ได้ จึงเสนอให้จัดเก็บภาษีเฉพาะผู้ที่ทำการค้าได้มากกว่า 30,000 ตำลึงขึ้นไป แบ่งเป็นสัดส่วนตามขั้นบันไดของกำไรที่ได้ องค์ชายสี่ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเอ่ยกับประมุขว่าฝ่ายทะเบียนราษฎร์ของเขาก็คิดเช่นนี้เหมือนกันแต่ยังไม่ได้รายงานแล้วทั้งสองก็แกล้งชมกันไปชมกันมาว่าคิดรอบคอบฉลาดยิ่งนักต่อหน้าท่านประมุขดังนั้นฝ่าบาทจึงให้ทั้งสองทำงานนี้ร่วมกัน เมื่อองค์ชายหกกลับมาที่จวนก็พบว่าอาจายน้อง11ของเขามาเล่นที่จวนแม่นมบอกว่าชายาเหอไปเยี่ยมญาติที่หนานเฉิงองค์ชาย11ไม่อยากอยู่วังคนเดียวจึงให้ข้าพามาหาพวกท่านองค์ชายหกจึงหันไปสั่งซูเซินให้ไปจัดห้องรับแขกให้น้องชายแต่องค์ชาย11ก็ไม่ยอมนอนคนเดียวเขาจะนอนกับพี่ชายและพี่สะใภ้องค์ชายหกก็รีบปฏิเสธทันทีไล่ให้เขาไปนอนคนเดียวแต่เมื่อเห็นองค์ชาย11ยังคงตามตื้อไม่เลิกลีเว่ยจึงจำเป็นต้องยอมตามใจอย่างเสียไม่ได้คืนนั้นทั้งสองจึงต้องมานอนบนเตียงเดียวกันโดยมีเจ้า11นอนคลั่นอยู่ตรงกลาง ขณะที่ทั้งคู่ก็ง่วงเอามากๆแต่เจ้า11ยังคงนั่งเล่นของเล่นอยู่บนเตียงแล้วก็อ้อนวอนขอให้เล่านิทานให้ฟังหน่อยเขาจึงจะยอมนอนหลี่เหวยเลยผลักภาระให้องค์ชายหกเล่าองค์ชายหกก็แย้งว่าที่เขายังไม่เคยมีใครเล่าให้ฟังเลยเจ้า11ก็เลยรีบเสนอว่างั้นต่อไปก็ต้องให้พี่สะใภ้เป็นคนเล่าให้ท่านพี่ฟังแล้วล่ะว่าแล้วก็ขอให้เล่าว่าทั้งคู่เจอกันได้อย่างไร องค์ชายหกจึงเริ่มเล่าตั้งแต่ที่หลี่เว่ยแอบเข้ามาขโมยของกินในครัวและในวันต่อมาเจ้า11ก็แผงฤทธิ์แต่เช้าเขาจะกินเนื้อซึ่งหลี่เว่ยก็บอกว่าไม่ดีต่อกระเพาะเป็นมื้อเที่ยงแล้วกันจะให้คนเตรียมให้แต่เขาก็ยังไม่ยอมองค์ชายหกจึงพยายามโน้มน้าวให้เขาทานไข่แทนเขาก็อ้างว่าเขาไม่ชอบทานไข่เพราะเหม็นมูลไก่เขาก็ยืนยันว่าจะไม่ยอมอยู่ท่าเดียวองค์ชายหกถึงกับบ่นว่าเขาเลือกกินหลี่เว่ยได้โอกาสจึงรีบเอ่ยขึ้นว่ารู้หรือยังว่าการปฏิบัติคนเลือกกินน่ะมันลำบากขนาดไหนจากนั้นนางจึงยอมคีบเนื้อชิ้นเล็กๆให้เจ้า11เขาจึงยอมกินข้าวพวกเขานึกว่าจะหมดเรื่องแต่เจ้า11ก็เอ่ยปากถามไม่หยุดไม่หย่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาย้ายออกจากวังเรื่องที่เขากินข้าวกับพี่สะใภ้ทุกวันแต่ไม่เห็นเสด็จพ่อมากินข้าวกับเสด็จแม่ทุกวันแบบนี้เลยไหนจะเรื่องข่าวลือที่คนในวังชอบพี่สี่ไปแล้วเช่นนั้นพี่หกของเขาก็ต้องมีเวลาว่างมาเล่นกับเขาทั้งวันแล้วหลี่เว่ยจึงเตือนเจ้า11ไม่ให้ถามคำถามทีละหลายๆคำถามเช่นนี้แต่เขาก็แย้งว่าได้ไงล่ะไหนเสด็จแม่บอกว่าพี่หกฉลาดยังไงล่ะหรือว่าที่จริงพี่หกก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยพอองค์ชายหกได้ยินคำสบประมาทก็ถึงกับหงุดหงิดเอ่ยขึ้นว่าเด็กคนนี้ฉลาดไม่น้อยควรจะส่งไปที่สำนักศึกษาได้แล้วหลี่เว่ยเองก็เห็นชอบด้วยเพราะนางเองก็รับมือไม่ไหวเช่นเดียวกัน11น่ารักนะคะ11แต่เมื่อเจ้า11นะคะถูกส่งไปยังสำนักศึกษาเข้าจริงๆเนี่ยกลับทำให้อาจารย์ต้องร้องโอดครวญเพราะเขาดันกลายมาเป็นหัวโจกทำให้นักเรียนคนอื่นๆหนีเรียนไปเล่นกับเขาสภาพห้องเรียนตอนนี้ข้าวของก็ระเกะระกะไปหมดทั้งหมดก็ล้วนแต่เป็นฝีมือของเขาจนท่านอาจารย์ต้องขอร้ององค์ชายหกให้พาตัวเขากลับไปทีองค์ชายหกเห็นว่าคนที่รับมือกับเจ้า11ได้น่าจะเป็นอาจารย์ใต้ตี้ของเขาดังนั้นจึงนำตัวไปให้ท่านอาจารย์ใต้ตี้ได้อบรมสั่งสอนแต่ก็ปรากฏว่าแค่ชั่วข้ามคืนอาจารย์ใต้ตี้ต้องเรียกองค์ชายหกให้เข้าไปดูความหายนะที่เจ้า11ก่อเอาไว้เขาฉีกตำราหายากที่อาจารย์ใต้ตี้อุตส่าห์สะสมมาเสียจนกลายเป็นเศษกระดาษกองพะเนินท่านอาจารย์ก็โวยวายให้เขาเอาเด็กคนนี้กลับไปซะองค์ชายหกเห็นว่าท่านอาจารย์โกรธมากที่เสียของรักเช่นนี้จึงเสนอให้เขาไปเลือกตำราหายากในร้านหนังสือของสามีซ่งอู่ได้เลยหากพอใจเล่มไหนเขายินดีจะออกเงินให้จึงทำให้อาจารย์ใต้ตี้คลายโทสะลงได้บ้างจากนั้นเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมอาจารย์อีกครั้งหวังว่าจะให้ช่วยสอนเจ้า11ต่อ วันต่อมาหลี่เหวยก็นั่งอย่างหมดแรงที่นอกชานมองดูเจ้า11เอาเชือกลากไปฝู่วิ่งไปวิ่งมาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยองค์ชายหกก็เข้ามาบอกว่าเขาเกลี้ยกล่อมอาจารย์ใต้ตีกว่าครึ่งคืนกว่าท่านจะยอมกลับมาสอนใหม่ในอีก 2-3 วันหลี่เวยบ่นว่านี่ขนาดเราช่วยเลี้ยงลูกคนอื่นแค่ไม่กี่วันนะยังเหนื่อยขนาดนี้หากเป็นลูกของเราเองแล้วจะเลี้ยงกันอย่างไรองค์ชายหกจึงอาสาจะรับผิดชอบเลี้ยงเองหากทั้งสองมีลูกกันจริงๆตอนนั้นซงอู่ก็เข้ามาพอดีนางมาทักทายหลี่เหวยและองค์ชายหกอย่างคิดถึงแต่พอเหลือบตาไปเห็นเจ้า11มัดไปฝู่ลากไปลากมาอยู่จึงรีบเข้าไปดึงเชือกออกจากมือเขาก่อนจะพยายามแก้เชือกออกเจ้า11ไม่พอใจจึงไปหยิบลูกบอลแพรโยนใส่นางนางจำได้ว่าเป็นลูกบอลที่นางทิ้งไว้ที่วังจึงโวยวายหาว่าเขาทำมันพังและขู่ไปอีกว่าหากต่อไปกล้าแตะต้องของที่นางทิ้งเอาไว้อีกนางจะตีเขาแน่แต่เจ้า11ก็หาได้กลัวไม่ทำท่าล้อเลียนนางเพียงคู่เดียวทั้งสองก็ลงมือตีกันจริงๆเข้าให้หลี่เหวยกับซูเซินเลยต้องรีบลากคนสองคนให้แยกจากกันหลี่เหวยแยกซ่งอู่เข้ามาที่เรือนแล้วก็ซักถามเรื่องที่นางคิดเล็กคิดน้อยกับเด็กอย่างอาใจซ่งอู่เลยยอมเปิดใจว่าหลังจากชายาเหอรับนางมาเลี้ยงไม่กี่ปีก็มีอาใจตั้งแต่นั้นมานางก็กังวลมาตลอดว่าชายาเหอจะไม่ชอบนางอีกพออาใจโตขึ้นหน่อยก็มักมาโอ้อวดต่อนางว่าชายาเหอดีกับเขามากซื้อของให้เขามากมายนางก็เลยรำคาญหาข้ออ้างออกมาอยู่ในตำหนักของท่านพี่หลี่เว่ยจึงย้อนถามไปว่านางไม่คิดบ้างหรือว่าอาใจเองก็กลัวว่าชายาเหอจะรักนางมากกว่าเขาส่วนอาใจเององค์ชายหกก็พาเขามาท่องบทกลในห้องหนังสือแล้วก็หลอกถามเรื่องที่เขาไม่ชอบซ่งอู่เขาก็บอกว่าตั้งแต่เด็กเสด็จแม่ก็ชอบนางมากกว่าข้ามักชมนางต่อหน้าข้าแต่ไม่เคยชมข้าเลยนางเองก็โอ้อวดข้าไม่ว่าเรื่องอะไรนางก็ทำได้ดีกว่าทั้งนั้นฉะนั้นข้าก็เลยไม่ชอบนางแต่องค์ชายหกก็กล่อมเขาว่าพี่ซ่งอู่ก็เหมือนเขานั่นแหละที่อยากให้เสด็จแม่รักแต่นางก็เป็นห่วงเจ้านะมีของกินอร่อยอร่อยก็เก็บให้เจ้ามีของสนุกก็นึกถึงเจ้าแต่เจ้ายังทะเลาะกับนางแบบนี้ไม่ดีนะแล้วแนะนำว่าครั้งหน้าถ้าเจอกันก็ควรเอ่ยขอโทษนางก่อนดีไหมเจ้า11ก็พยักหน้ารับอย่างว่าง่ายแล้วถามเขาว่าเมื่อก่อนทำไมท่านเองก็ไม่สนใจข้าหรือคิดว่าเสด็จแม่ลำเอียงรักข้ามากกว่าองค์ชายหกพอเจอคำถามที่จี้ใจดำถึงกับจุกในอกแล้วตอบไปว่าเขาไม่ได้คิดเช่นนั้นเลยเขาชอบอาจายมาโดยตลอดเด็กน้อยพอได้ยินก็เชื่ออย่างสนิทใจ มื้อกลางวันวันนี้หลี่เหวยแล้วก็องค์ชายหกพาเจ้า11มาทานข้าวที่โรงสุรา เขาสังเกตว่ามีเก้าอี้ว่างอีกตัวจึงถามว่าเตรียมไว้ให้ใคร ตอนนั้นซ่งอู่ก็เข้ามาพอดีแล้วพอเจอหน้ากันทั้งสองก็ยังมองกันอย่างเคืองๆอยู่ซ่งอู่เข้ามานั่งแล้วก็เปิดฉากพูดขึ้นก่อนว่าเห็นได้ชัดว่าชายาเหอชอบเจ้าและยังซื้อของเล่นใหม่ให้ตลอดแต่ทำไมนางกลับได้ยินคนอื่นพูดว่าข้าโอ้อวดต่อหน้าเจ้า เจ้า11ก็รีบแย้งว่าท่านเองต่างหากที่ชอบโอ้อวดท่านแม่เองก็ชมท่านว่าเชื่อฟังรู้จักคิดที่ข้าเอาของเล่นให้ท่านดูก็เพราะอยากให้ท่านเล่นเป็นเพื่อนต่างหากนางยังถามเรื่องที่เขาวิ่งล้มไปเองแต่กลับบอกชายาเหอว่าข้าเป็นคนผลักเขาก็ให้เหตุผลว่าวันนั้นเสด็จแม่ตกลงจะอยู่เป็นเพื่อนเขาแต่ท่านเองกลับจะให้เสด็จแม่ไปสอนจัดดอกไม้ให้ได้เสด็จแม่เลยไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนเขาเขาเลยต้องทำแบบนี้ซ่งอู่เมื่อได้รู้เหตุผลก็เอ่ยขอโทษเพราะนางไม่รู้จริงๆองค์ชายหกรีบท้วงอาใจว่าลูกผู้ชายควรทำอย่างไรเขาจึงหันมาขอโทษซ่งอู่เช่นกันที่เขาเองก็ทำผิดต่อนางแล้วก็กระตุกแขนเสื้อของนางเพื่อขอร้องให้นางคืนดีกับเขาทั้งสองจึงตกลงยกโทษให้แก่กันและกันแล้วก็กลับมาคืนดีเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอีกครั้ง เมื่อชายาเหอกลับมาทั้งสองก็รีบมาผ่าเจ้า11ไป เจ้า11รีบเล่าให้เสด็จแม่ฟังยกใหญ่ว่าได้เรียนหนังสือและได้กินของอร่อยๆมากมายมีหนำซ้ำยังได้เล่นกับพี่ซ่งอู่อีกด้วยชายาเหอแปลกใจมากที่สองคนนี้เล่นด้วยกันได้ไม่ทะเลาะกันอย่างแต่ก่อนองค์ชายหกยังได้มอบตำราอาหารไว้ให้ท่านแม่เพื่อจะได้ปรุงของอร่อยๆให้เจ้า11กินชายาเหอเมื่อเห็นความสนิทสนมของพี่น้องเช่นนี้ก็ดีใจไม่น้อยเมื่อทั้งสองกลับจวนก็รู้สึกว่าคืนนี้เงียบเหงามากเพราะไม่มีอาใจส่งเสียงดังเช่นเคยแล้ววีผิงก็รีบเอ่ยว่าหากเงียบเหงาเช่นนี้ก็ให้ชายารองอยู่เป็นเพื่อนเขาก็แล้วกันจากนั้นก็รีบชวนซูเซินออกไปทันทีเป็นอันว่าคืนนี้ทั้งคู่ต้องนอนร่วมเตียงด้วยกันอีกครั้งลีเว่ยเองรู้สึกประหม่ามากรีบดึงผ้าห่มมาคลุมโปงจนไม่เหลือผ้าห่มให้เขาพอเขาจะดึงผ้าห่มคืนนางก็คิดว่าเขาจะทำอะไรนางจึงได้ร้องเสียงหลงว่านางยังไม่พร้อมแต่พอเขาบอกว่าแค่จะดึงผ้าห่มเท่านั้นเองก็ทำให้นางถึงกับยิ้มแย่ๆเขาบอกนางอีกว่าเรื่องนี้เขาไม่บังคับนางหรอกรอให้นางเต็มใจเองจะดีกว่าหลี่เว่ยจึงยิ้มให้เขาแล้วจูบปากให้รางวัลเขาหนึ่งทีก่อนที่จะล้มตัวลงนอน ตอนนี้เป็นช่วงส่งท้ายปีแล้วที่จวนต่างก็ยุ่งวุ่นวายกับการประดับประดาจวนเพื่อต้อนรับปีใหม่ ส่วนที่โรงสุราก็ขมักเขม้นไม่แพ้กัน หลี่เหวยกำชับคนงานให้จัดการให้ดี ใครพลาดก็จะถูกลงโทษ แต่หากใครทำดีก็จะได้รับรางวัล ตอนนั้นไหถังก็เดินลงมาแล้วก็บ่นคิดถึงหยวนอิงกับซ่างกวน นางเก็บส่วนแบ่งของทั้งสองเอาไว้ให้แล้วทางด้านหยวนอิงนั้นตอนนี้ก็กำลังเคี่ยวเข็นหยวนฉีให้ทบทวนเรื่องการลดภาษี แต่เขาก็ดูไม่ค่อยสนใจเลย แล้วก็ยังอ้อนวอนขอให้พี่สาวปล่อยเขาไปพักผ่อนได้ไหม เพราะวันนี้เป็นวันตรุษจีน แต่พอเจอสายตาพิฆาตจากนางเขาเองก็จึงหยุดพูดแล้วก็คว้ารายงานทั้งหลายขึ้นมาอ่านต่อ ส่วนทางด้านซ่างกวนกับองค์ชายห้าก็เข้าพักในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งนั่งทานหม้อไฟฉลองวันปีใหม่ด้วยกันอย่างมีความสุขซ่างกวนได้เห็นหิมะในวันตรุษจีนสมใจแล้ว สีหน้านางดูมีความสุขมาก องค์ชายห้าเหมือนมีอะไรจะบอกนาง แต่พอนางให้พูดเขากลับพูดไม่ได้ แค่ถามนางไปว่ารู้ไหมว่าทุกคนกำลังทำอะไรอยู่พอนางบอกว่าไม่รู้เขาเลยบอกเองว่าตอนนี้เสด็จพ่อของเขาก็คงกำลังให้อาจารย์ท่องบทกวีที่ได้เรียนมาในปีนี้ให้ฟัง ส่วนชายาฉุนเสด็จแม่ของเขาก็คงกำลังเร่งเจ้าเจ็ดกับซือซือให้มีลูกอีกเช่นเคย และคงบอกให้พวกเขาสั่งสอนให้ดีอย่าให้เหมือนข้าที่แต่งออกไป ว่าแล้วก็หัวเราะชอบใจ จากนั้นเขาก็หันมาพูดอย่างจริงจังว่าที่ผ่านมาทำให้เขารู้สึกว่าเขาจริงใจต่อนางจริงๆ และไม่คิดว่าจะขาดนางได้ ดังนั้นจึงอยากใช้ชีวิตแบบนี้กับนางไปตลอด อยากเห็นรอยยิ้มของนางแบบในวันนี้ซ่างกวนก็หันมายิ้มให้เขา แล้วทั้งคู่ก็โอบกอดกันมองดูหิมะที่โปรยปลายลงมาอย่างมีความสุข โอ้โห จบแล้วนะคะสำหรับป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นค่ะตอนที่ 34 นะคะ ตอนนี้องค์ชาย 4 ก็สร้างผลงานใหญ่เลย แล้วก็เหมือนว่าจะได้ทำได้โดดเด่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูว่าองค์ชาย 4 จะทำแต่งงานให้สำเร็จลุล่วงหรือว่าจะหันมาเล่นงานพระเอกของพวกเราองค์ชาย 6 ด้วยนะคะ ส่วนคู่ที่ลงเอยกันได้เรียบร้อยแล้วก็คือคู่ของซ่างกวนแล้วก็องค์ชาย 5 นั่นเองค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนอาจารย์นะคะ องค์ชาย 11 นะคะ กับซ่งอู่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาพบกับหวานได้ใหม่ในป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นตอนที่ 35 นะคะ หวานก็ให้ทุกท่านรักษาสุขภาพดีๆ มีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอแล้วนะคะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ